สวัสดีลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก channel ฟอร์ดโปรแรงแบบวิชัยค่ะ ก่อนอื่นได้เลยปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิปการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นด้วยนะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เพราะว่ามีรถนะคะในรุ่นของตัว
Ford Ranger Wildtrak
Ranger ค่ะรุ่น Wildtrak นะคะ
3.0L V6.
คือตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 นะคะ เพิ่มมาอีก 2 สูบนะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 250 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 600 นิวตันเมตรเลยนะคะ เรียกว่าเพิ่มตัวสูบลูกสูบมาให้อีก 2 สูบจาก 4 สูบเป็น 6 สูบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ราคาเพิ่มมาอีก 200,000 มีอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้าง บอกเลยว่าตัวนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีชุดอักษรที่เป็น Wildtrak เนี่ยอยู่ด้านหน้าฝากระโปรงอยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วด้านหน้าฝากระโปรงของเขาเนี่ยตัวสัญลักษณ์ของตัวของรถด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นตัว เหมือนกับ Wildtrak เลยนะคะที่เป็นตัว S รูปทรงตัว S นะคะ แต่ว่าจริงๆตัวนี้เรามีทำการเปลี่ยนในส่วนของชุดกระจังนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแท้นะคะ หน้าแท้ของตัว Ford Ranger Raptor V6 กันเลยทีเดียว ดูยังไงแท้ไม่แท้งานเทียบงานจีนนี่ ตัวนี้ถ้าเป็นงานแท้นะคะ ตัวกล้องเนี่ยจะอยู่เหนือนะคะ ลักษณะของคำว่า FORD นะคะ และที่สำคัญเขาจะไม่มีไฟสิว 3 จุด นี่คืองานแท้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานจีนหรือว่างานเทียบนะ ตัวกล้องนะคะเขาจะอยู่ใต้นี้ใต้คำว่า FORD นะ แล้วก็จะมีไฟสิว 3 จุด นี่คืองานแท้และที่สำคัญวัสดุของเขาเป็น composite ค่ะ ไม่ใช่วัสดุที่เป็นพลาสติกที่สามารถ reuse ได้ composite กับตัวพลาสติก reuse มันแตกต่างกันนะ ในเรื่องของการความแข็งแรงต่างๆนะคะ แล้วก็ความยืดหยุ่นของตัว ชุดด้านหน้าด้วยนะคะ เขาเรียกว่าตัว composite เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นได้มากกว่านะคะ ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับชุดไฟหน้าทรง C-clamp ที่เป็นรูปทรง Matrix LED ตัวไฟ Matrix LED เป็นไฟ High Performance ที่ทำหน้าที่นะคะ ช่วยแหวกแสง drop แสงที่แยงตาจากรถคันหน้าได้ทำงานควบคู่กับระบบ ตัวเปิดปิดไฟหน้าอัจฉริยะได้นะคะ รวมถึงชุดไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ เขาจะมาทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีระบบช่วยเบรกนะคะ เพื่อ ป้องกันคน เดินถนนนะคะ แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะคะ ระบบช่วยกะระยะจอดด้านหน้านะคะ ตัว ระบบรักษารถให้อยู่ในเลน ตัว Lane Centering Lane Keeping ต่างๆ นะ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ ซึ่งราคา 1,500,000 29,000 บาท เพราะว่าราคาปรับขึ้นมาอีก 10,000 นะ จากตอนแรกที่เปิดตัวอยู่ที่ราคา 1,519,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อน การวางเครื่องยนต์ของเขานะคะ เครื่องยนต์ V6 ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากนี่เลย แน่นอนค่ะที่เปิดฝากระโปรงยังคงอยู่ด้านซ้ายมือนะ เคยบอกไปแล้วว่าทำไมที่เปิดฝากระโปรงเขาถึงอยู่ด้านซ้ายมือ เพราะว่า1เพื่อเป็นการ protect นะคะ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคนขับเนี่ยนะคะ เท้าอาจจะไปเตะโดนที่เปิดฝากระโปรงได้จะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่า ถ้าในกรณีเราขับคนเดียวนะคะ ถ้าย้ายตัวเปิดฝากระโปรงมาอยู่ทางซ้ายมือนะ ถ้าคนที่ไม่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ด้านข้างเนี่ยโอกาสที่จะลดในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีน้อยกว่านะคะ นี่คือสิ่งที่ฟอร์ดเขาคิดมาแล้วนะ ไม่ได้คิดกันเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอามาพูดเองด้วยนะดูลักษณะของเครื่องยนต์นะคะ ตัว V6 3.0 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ ก็คือนำมาจากอังกฤษนะ ยกมาเลยนะคะ เครื่องยนต์ที่ประกอบในอังกฤษนะ มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แบบนี้เป็น 6 สูบนะคะ แล้วก็เป็นแถวเรียงแบบนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของการทำงานของเขาเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เงียบมากๆ เดี๋ยวปุ้ยจะไปสตาร์ทรถให้ดูนะ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่คือเครื่องยนต์ 3.0 V6 นะ มันเงียบขนาดไหนลองฟังดู นี่นะคะ นี่คือการสตาร์ทแล้วนะ อันนี้ปุ้ยเปิดฝากระโปรงเอาไว้นะคะ ก็คือมีการสตาร์ทเล็กน้อย แต่ว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยคือค่อนข้างเงียบแล้วก็เบามากๆเลย คือเขาเป็นเหมือนหนุ่มผู้ดีนะคะ คือเป็นรถที่เป็นผู้ดีเงียบนะคะ แล้วก็การเก็บเสียงเนี่ยทำได้ดีมากๆ ยิ่งภายในห้องเครื่องโดยสารนะคะ ถ้าปิดฝากระโปรงไปเนี่ยแทบจะไม่มีการได้ยินเลย เพราะว่าตัวโฟมตัวนี้นะคะ เขาทำหน้าที่ซับเสียงนะที่เป็นเสียงเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เสียงที่มันดังๆเนี่ย ส่วนหนึ่งนะเขาเรียกว่ามาจากตัวพัดลมหน้าเครื่องแน่นอนค่ะ มันมีความดังแน่นอนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำความเร็ว แล้วก็ไม่ฉุดกำลังเครื่องด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ พอดับเครื่องยนต์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฝั่งขวามือนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสวิตช์ในการควบคุมในเรื่องของตัวระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ค่ะ แน่นอนค่ะ เป็นตัวแบตเตอรี่แบบเจลนะคะ ซึ่งมีความจุถึง 800 cca ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้กำลังสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็จะมาในเรื่องของตัวระบบ ของเสียต่างๆขอโทษค่ะ ระบบตัวเขาเรียกน้ำยาหล่อเย็นนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็ตัวระบบเบรก Electric Booster เบรก Booster นะคะ ซึ่ง ตัวนี้ก็คือเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวน้ำยาฉีดกระจกของเรา ซึ่งแนะนำแค่ว่าใช้ตัวน้ำเปล่าก็เพียงพอแล้วนะคะมาดูในส่วนของตัวท่ออินเตอร์ต่างๆ สวิตช์นะคะ ตัว upper นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าในรุ่นของตัว 2.0 Bi-Turbo เห็นได้ชัดกว่าเดิมนะคะ ตัวพัดลมหน้าเครื่องนะคะ หายไปสายพานหน้าเครื่องหายไปนะคะ ก็ไปลดไปฉุดในเรื่องของ ไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของการฉุดกำลังของตัวรถแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำงานได้ ตัวรถเนี่ยมันจะสามารถใช้แรงบิดแล้วก็แรงม้าเนี่ยได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เลย แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้flat torque ของเขาเนี่ยมาค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของตัวด้านหน้ารถนะคะ ต่อไปไปต่อกันที่ในส่วนของตัวคิ้วล้อกันบ้าง ชุดกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้แน่นอนค่ะ เราใช้เป็นตัวของ Raptor นะคะที่เป็น V6 แล้วก็มาด้วยตัวคิ้วล้อนะคะพามาดูก่อน ในตัวของคิ้วล้อเนี่ยเป็นคิ้วล้อขนาด 4 นิ้วนะ ทรงเรียบที่เป็นแบบ Raptor นะคะ ซึ่งตัวนี้นะเขาจะได้ในส่วนของตัว คอม้าที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถลงนะคะ และด้าน ตัว ระบบเบรกเนี่ยนะคะ ของเขาก็จะได้เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะ ตัวโช้คเป็นแบบ monotube นะคะ ขนาด 2.5 นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ fork เนาะแต่ด้านหลังก็คือยังมีแหนบอยู่นะคะ ความนิ่มนวลในเรื่องของตัวความนิ่มด้านเวลาขับขี่ ซึ่งในตัวนี้ ตัว Raptor จะได้เปรียบมากกว่า เพราะตัวนั้นเขาได้เป็นโช้คอัพที่เป็นแบบ fork นะคะ แต่ว่าความพิเศษของเขามาอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้เรานะคะจากเดิมนะล้อขนาด 20 นิ้วนะ เราเปลี่ยนนะคะ ตัวล้อแม็กเดิมของเขาเนี่ยก็คือยกเอามาจากตัว Everest Wildtrak นะที่เป็นรุ่นแม่ของเขานะคะ เอามาใส่นะ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อใหม่ที่เป็นตัว KMC นะ ตัวนี้เป็นล้อรุ่นใหม่ที่นำเข้าจากอเมริกาล้วนๆเลยนะคะ รวมถึงในส่วนของตัวยางก็ใช้เป็น Open Country Toyo AT ตัวนี้ซึ่งแน่นอนค่ะ เราใช้ในการลุยแบบถนนปกติ 50%ลุยออฟโรด 50%ตัว KMC ตัวนี้เป็นล้อ Offset 0นะคะ ความสวยงามของเขานี่มีสีด้วยนะ สีของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นแบบประมาณแบบ Midnight Blue นะคะ ซึ่งเวลา rolling บนถนนเนี่ยมันจะดูหล่อมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นล้อที่ คนลูกค้าเนี่ยนะคะ เลือกมาได้ถูกกับในส่วนของตัวสเปครถเลย เพราะว่าเนื่องจากรถตัวรถเนี่ยนะคะ ก็คือตัวเกียร์เนี่ยก็นำมาจากอังกฤษเนาะเครื่องยนต์มาจากอังกฤษแล้วใช่ไหม ตัวนี้ใส่ใน F150 ที่ขายในอเมริกาด้วยเพราะฉะนั้นตัวล้อก็ต้องมีนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นอเมริกาได้เครื่องยนต์ที่แรงขนาดนี้นะมาดูที่กิวของแก้มด้านข้างตัวนี้เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของตัว ลดในเรื่องของลมหวนเนี่ยได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคำว่า V6 ด้วยหล่อมากๆเลย นอกจากนั้นเองนะคะ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศามาให้มีไฟนะคะส่องสว่าง ตามโซนต่างๆที่เรียกว่าโซน lining มาให้ด้วยนะคะและก็ที่ชอบก็คือตัว ราวหลังคาของเขาตัวนี้นะคะก็คือจะรับน้ำหนักนะคะที่เวลาแคมปิ้งเนี่ยถ้าเวลารถจอดนิ่งเนี่ยเขาจะได้ที่อยู่ที่350กิโลกรัมแต่ถ้าเราบรรทุกสัมภาระนะคะในขณะที่รถวิ่งเนี่ยตัวนี้จะลดมาเหลือ85กิโลกรัมนะคะเพื่อลดในเรื่องของแรงเสียดทานต่างๆนะคะที่เราบรรทุกสัมภาระนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัว sport bar ด้านหลังนะคะรวมถึงอันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมีนะตัวนี้ก็คือตัวเหยียบขึ้นนะคะขอโทษค่ะเป็นตัวเหยียบขึ้นฝากระบะนะคะฝากระบะด้านท้ายนะเห็นไหมเนี่ย ขนาดเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงอ่ะมันยังถามว่าทำได้เลยนี่นะคะนี่คือข้อดีของเขาและเดี๋ยวมีอีกแบบหนึ่งที่อยากให้ดูเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังเดี๋ยวขออนุญาตเอารีโมทแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นด้านท้ายมาที่ด้านท้ายกันก่อนด้านท้ายเนี่ยสะดวกสบายด้วยการตัวฝาที่เป็นฝาท้ายแบบล็อกไฟฟ้าและก็ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยย้ายมาอยู่ตรงตัวที่เปิดปิดด้านหลังนะคะตัว สัญลักษณ์ของคำว่า Ford ขนาดใหญ่และก็ตัวกล้องมองหลังที่เป็น ที่ไปขึ้นในส่วนของตัวจอขนาด 12 นิ้ว อักษรอะคริลิก Ranger เราใส่เพิ่มเติมให้นะคะตัวนี้และแน่นอนค่ะสายแคมปิ้งจะถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีช่องต่อไฟนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นช่องต่อไฟแบบ 12 โวลต์หรือ 230 โวลต์นะคะเราก็มีให้นะคะซึ่งเวลาที่เราไปจอดแคมปิ้งที่ไหนเนี่ยเราสามารถใช้งานได้นี่คือ1ตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ ไม่ได้สั่ง Roller List นะคะหรือว่า Roller Shutter จากโรงงานตัวนี้นะคะจะเป็นของ Hamer ตัวนี้เป็น Hamer นะคะแต่ว่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมที่เขา เรียกว่าเป็นตัว Ultimate นะคะ Protection ค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียบแบนไปเลยนะคะที่มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นตัวนูนนะคะนี่คือตัวด้านหลังของเขาแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรงเห็นไหมมือเดียวของปุ้ยเนี่ยสามารถปิดได้เลย นี่นะคะนี่ Hamer ตัวนี้นะคะสามารถดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยในการใช้งานแล้วก็ควบคุมการใช้งานด้วยรีโมทด้วยการกดนะคะอย่างเดียวนะคะตัวนี้ก็สามารถสไลด์ไปได้หมดแล้วนะคะแต่เขาจะไม่เหมือนกับในส่วนของตัว Roller Shutter ที่มาจากโรงงานเลยเพราะตัวนั้นเนี่ยสามารถกดได้ถึง3ทางด้วยกันนะคะแต่อันนี้ควบคุมด้วยรีโมทนะคะแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ
ได้เครื่องใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูinterior
ในเรื่องของ
ภายในกันดีกว่านะคะว่า
ตัวนี้เนี่ยถามว่าเขามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมสำหรับในส่วนของตัว Wildtrak V6 เหมือนกันกับในรุ่นของตัว Bi-Turbo ไหมบอกเลยนะคะว่ามันก็คือเหมือนกัน ในส่วนของการตกแต่งภายใน interior ต่างๆ คือเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นแต่ว่าในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เมนูตัว touch screen ตัวใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะย่อยเมนูลงได้ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวไฟส่องสว่างนะคะที่โซนต่างๆ หรือว่าเขาเรียกว่า lighting zone นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเปิดปิดได้ในระยะเวลาในช่วงกลางคืนนะคะ โดยเลือกการ เลือกโซนที่จะส่องสว่างได้สำหรับสายแคมป์เนาะเราก็สามารถที่จะเปิดปิดไฟตัวนี้ได้นะคะ ที่มันมีเพิ่มเข้ามา แล้วก็ในส่วนของตัวเมนูต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะย่อยให้มันแบบย่อขนาดของตัวเมนูลงได้นะคะ ซึ่งตัวหน้าจอ touch screen ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าจอ Full Entertainment ที่ค่อนข้างที่จะ touch ไวมากๆ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยบลูทูธที่เป็นแบบ 5.3 ก็คือเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธที่มีความไวอะนะคะ แล้วก็เชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ ด้วย Sync 4A แล้วก็เชื่อมต่อกับในรุ่นของตัวที่เป็นApple CarPlay Android Auto เนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกเลย อย่างที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของตัวโซนคอนโซลแอร์ของเขาเนี่ย คือนอกจากเขาจะมีตัว touch นะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ หรือว่าใช้คำสั่งเสียงในการเปิดปิดเบาอุณหภูมิได้แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังสามารถมีในส่วนของตัวแอร์ที่เป็นแบบอนาล็อกด้วยนะคะ คือเราสามารถที่แบบ คือบางทีเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สะดวกที่จะไป touch ใช่ไหมเราก็สามารถอ่ะหมุนปรับเป็นให้มันเป็นอนาล็อกได้นี่คือความชอบนะนี่ส่วนตัวนะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบความเป็นอนาล็อกของเขานะคะ แต่ว่าคือก็มันก็ยังมีอยู่นะคะ และก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีในตัวของ wireless charger ช่องต่อ USB Type C Type A นะ แล้วก็ตัว ช่องเก็บ ตัวเก็บแก้วนะคะ ตัวนี้เก็บแก้วทำความเย็นได้ถึง 30 ตัว 30 ออนใส่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีการขยายด้วย แล้วก็ตัวที่วางแก้วเนี่ยก็จะยังอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็จะมีกล่องเก็บของนะคะ interior ภายในเขาใช้ด้ายสีส้มในการเดิน แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของคำว่า Wildtrak นะคะ ในการ ใส่ลงมาไม่ว่าจะเป็นในตัวของตัวกล่องเก็บของหรือว่าตรงบนเบาะต่างๆ นานานะคะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ e-shifter ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าของเขานี่แหละ ตัวนี้ก็คือเกียร์เนี่ยก็ยกมาจากอังกฤษเลยทั้งตัวเกียร์แล้วก็ตัวเครื่อง ซึ่งตัวเกียร์ตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาตัวเกียร์ใหม่นะคะ ก็คือมีความ smooth มากขึ้นนะคะ แล้วก็การขับขี่เนี่ยการต่อลูกช่วงรอยต่อของตัวเกียร์เนี่ยมันทำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวเกียร์ตัวนี้นะคะก็คือเขาใส่ในรุ่นของรถยนต์ฟอร์ดที่เป็นแบบ mid-size เป็น big truck นะ อย่างเช่นพวก F150 หรืออะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าใส่ในรถยนต์ฟอร์ดที่มีขนาดใหญ่แบบนั้นนะคะ แล้วก็ในตัวของเครื่องยนต์ด้วยที่ใส่ในตัวของรถฟอร์ดที่มีขนาดใหญ่เนี่ย แน่นอนว่าเขาจะต้องทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ตัวมาที่ปุ่ม Drive Mode ตัวนี้เป็นโหมดการขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันนะคะ การปรับหมุนการขับขี่ของเรานะคะ ก็สามารถที่จะปรับหมุนการขับขี่ไป Drive Mode นะคะ ไปที่หน้าจอที่ตรงกลางได้เลยนะคะ นี่คือหน้าจอของเขา อันนี้ก็คือทำได้ดีนะสัญลักษณ์ของเขานะคะ เป็นหน้าจอนะคะที่เป็นแบบ ที่เขาเรียกว่าเป็นการปรับนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ มีโหมดปกติ มีโหมดประหยัดนะคะ แล้วก็จะมีโหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็ถนนลื่นนะคะ ส่วนตัวที่จะปรับให้รถนะคะ เปลี่ยนกำลังเครื่องยนต์นะคะ เป็นโหมด 4 wheel นะคะ ก็คือตัวโคลนและล่องนะคะ แล้วก็โหมดทรายนะคะ ที่จะปรับเข้าตัวรถเนี่ยมาเป็น 4 high หรือ 4 low ให้ทันทีเลยนะ รวมถึงตัว diff lock นะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะทำงานให้โดยอัตโนมัติเช่นกันนะคะ นอกจากนั้นสำหรับลูกค้าหลาย ๆ คนที่กังวลในเรื่องของการขับขี่ คือเนื่องจากตัวนี้เขาไม่ได้มี paddle shift เหมือนกับในรุ่นของตัว 3.0 ตัว V6 หรือว่าตัว Raptor นะคะ เวลาที่เขาบอกว่ามีลูกค้าคนนึงบอกไว้ว่า เวลาลงเขาอะนะฟอร์ดจะต้องเลี้ยงเบรกตลอดเลย ซึ่งเขาไม่โอเค จริงๆแล้วอะถ้าเราใช้งานรถเป็นนะคะ มันไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเบรกเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีตัวระบบที่เรียกว่าตัวขับเคลื่อนนะคะ ที่เป็นโหมดออฟโรดตัวนี้นะคะเนี่ยตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่า Hill Descent Control นะคะ ตัวระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันตัวนี้นี่นะคะ เขาจะทำหน้าที่เบรกให้เองนะ รถเนี่ยจะเบรกให้เราเองโดยที่เราแค่เลี้ยงพวงมาลัย แล้วก็เติมคันเร่งนิดหน่อยเองนะคะ ไปที่ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยล็อกความเร็วไปได้เลยนะคะ ด้วยความเร็วที่ 40 หรืออะไรก็ว่าไปตัวนี้นะคะ เพื่อให้รถเนี่ยมันลงเขาโดย smooth โดยที่เราไม่ต้องไปคอยแตะเบรกอยู่ตลอดเวลานะ นี่คือข้อดีของตัวรถยนต์ Ford นะคะ ซึ่งมีมาให้พร้อมเลย และอีกโหมดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัว 4A นะ ซึ่งเขาเรียกว่าตัว Active Central Differential ซึ่งตัวนี้นะคะมีในรุ่นของตัว Ford Ranger Raptor ซึ่งราคาเกือบ 2 ล้านนะ แต่มีมาให้ในรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Wildtrak ราคา1.5 ล้านกว่าๆเอง แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้เขาจะมีโหมดที่เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าเป็นการใช้งานในเรื่องของ AI ในการตรวจจับนะคะ เพื่อให้แรงบิดของล้อเนี่ยทั้ง 4 ล้อเนี่ยนะคะ มันทำงานเท่าๆกันนะคะ โดยกระจายแรงบิดของตัวล้อเนี่ยไม่ไปอยู่ที่ล้อใดล้อหนึ่งนะ ก็คือจะทำงานพร้อมกันทั้ง 4 ล้อให้กระจายตัวแรงของล้อเนี่ยไปอยู่ที่ตัวล้อทั้ง 4 ล้อเท่าๆกันเลย และนี่คือข้อดีของโหมด 4A นะคะ นี่คือสิ่งที่ชอบมากๆสำหรับในเรื่องของการใช้งานนะ ถามว่าตัวนี้มันครบหรือยัง ยังไม่ครบนะ สิ่งที่มันขาดไปก็คือ ตัวระบบถอยจอดอัจฉริยะนะคะ 2.0 หรือว่าตัว Active Park Assist ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีมาให้ในล้านห้าแต่ไปมีในตัวล้านสี่ซึ่งเป็นรุ่น Stormtrak แทนนะคะ ก็เสียใจนิดนึง แต่ว่าก็เข้าใจได้นะคะว่ามันต้องมีการลดต้นทุน ถ้าเกิดว่าตัวนี้เราได้ระบบมาครบถ้วน เราจะไม่สามารถใส่เครื่องยนต์นี้ในราคานี้ได้นะ ก็มันก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะ แล้วก็คิดว่ามันอยากให้มันมาอีกนิดนึงนะคะ อยากให้มันมาอีกนิดนึงนะ อยากให้อีกนิดเดียวถ้าอีกนิดเดียวก็คือจะครบพร้อมเลย ได้รถที่ตัวสมรรถนะแรงบิดแรงม้าที่ดี เอาจริงๆอะตัวนี้นะ เรื่องการกินน้ำมันนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนถาม คือถ้าถามว่าการกินน้ำมันของตัวรถเนี่ยกับเครื่อง bi-turbo แน่นอนค่ะ เครื่องยนต์ bi-turbo เป็นเครื่องยนต์ที่มันมีขนาดเล็กกว่านะ มันจะกินน้ำมัน น้อยกว่าหรือเปล่า จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเลยนะคะ มันก็อยู่กับการขับขี่ของเรานี่แหละ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ใช้งานในตัวของ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเนี่ยให้กินน้ำมันขนาดพอๆกันกับในรุ่นของตัวที่เป็น ตัว Ranger ตัว Bi-Turbo Wildtrak Bi-Turbo ก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานของเรานะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าอย่างตัวเนี้ย คือถ้าคุณไม่ได้กดกันจนจมฟลอร์เลยนะคะ แบบว่าโหแบบกดกันแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย คุณแค่ค่อยๆขับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นในรุ่นของตัว 3.0 ตัว V6 ตัวนี้บอกเลยว่าค่อยคือเราค่อยๆเลี้ยงคันเร่งกดคันเร่งไปปุ๊บเนี่ย มันก็ค่อยมามันก็มาแล้วนะ ไอ้เรื่องของแรงม้าแรงบิด flat torque ต่างๆ มันมาเร็วมาก เพราะฉะนั้น เข้าใจไหมคะเหมือนกับว่าคือเราจะใช้รอบเครื่องที่มันต่ำกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในตัวเครื่องที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหา อัตราการกินน้ำมันเนี่ยเฉลี่ยแล้วคือเท่าๆกันกับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo เลยนะ อันนี้คืออธิบายคร่าวๆให้เข้าใจกันไว้แบบนี้ก่อนละกันนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวชุดภายในเนาะ แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบในรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ที่มาพร้อมกับ ตัว Stop and Go นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าการทำงานตั้งแต่จุดสูงสุดจนถึงจุดหยุดนิ่งเลย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะทำงานควบคู่กับตัว Lane Centering แล้วก็ตัวกล้องที่อยู่ด้านหน้าที่เราเรียกว่า ADAS นะคะ รวมถึงในส่วนของตัวกล่องนะคะที่ตรวจจับเลนนะคะ ตัวนี้เขาจะใช้งานทั้งตัว Lane Centering แล้วก็ Lane Keeping นะคะ เพื่อตรวจจับรถคันหน้า ซึ่งตรงนี้สามารถตั้งระยะห่างกันได้ถึงแบบ 3-4 ระยะด้วยกัน อันนี้คือ 4 ระยะนะ อันนี้ 4 แล้วนะคะ ลดไปเหลือ 3 ระยะ ลดไปเหลือ 2 หรือลดไปเหลือ 1 ก็ได้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆ เราควรจะทิ้งห่างเนี่ย1ประมาณนี้เนาะ ประมาณสัก 2 ช่วงตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะค่อยๆขับตามรถคันหน้าไปเรื่อยๆ ตามแรงขับของคันหน้า เมื่อคันหน้าเบรกเราก็จะเบรก เมื่อคันหน้าไปเราก็จะไปให้ ซึ่งจริงๆเหมาะกับสภาวะรถติดในเมืองมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้อยากจะเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็แบบบางทีเราเผลอนะ เราแบบบางทีเราอาจจะแบบต้องอ่านข้อความหรือว่าทำงานตลอดเวลา หรืออาจจะมีการเผลอไผลบางคนก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะบางทีมันลืมอะนะคะ บางทีการขับรถมันก็ลืมนะ คือระบบตัวนี้มันมาช่วยเราให้ได้เยอะมากๆเลยอันนี้คือสิ่งที่ปุ้ยชอบมาก และก็ใช้งานได้จริงในเมืองในสภาวะรถติดใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว lane keeping นะคะ ตัวนี้เป็นระบบที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางใช้เพื่ออะไร เวลาที่เราเผลอไผลในการขับขี่นะคะ ขับไปเพลินๆอ้าวอยู่ดีๆ เอ้ย ออกไปเฉยเลยออกไปนอกเลน ตัวนี้เขาจะดึงพวงมาลัยนะคะ หน่วงๆกลับให้เรานะ แต่ส่วนใหญ่อะคนไทยจะไม่ค่อยชอบตัวนี้เนาะนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันดึงเราอยู่ตลอดเวลา บางทีเราอยากจะเร่งแซงแบบให้มันเร็วๆหน่อย เพราะว่าถ้าอยู่ในสภาวะในเมืองเราไม่สามารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวรอก่อน แล้วก็แซงออกไปได้เลยนะคะ บางทีมันต้องใช้อาศัยจังหวะในการช่วงชิงนะคะ ก็คือก็จะมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ แต่ส่วนตัวแล้วปุ้ยอยากคิดว่าการเปิดไว้ดีที่สุด แต่ถ้าลูกค้าที่ไม่ชอบสามารถปิดได้นะคะ ปิดได้โดยกดปุ่มนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดนะ ปิดการทำงานนะคะเนี่ยกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะปิดแล้วนะ เพื่อถ้าควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางก็ปิดไปแล้วนะคะ กับอีกอันนึงนะคะ เรามาปิดได้ตรงที่หน้าจอนะคะของเขานั่นเอง นะคะ ตัว ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปิดได้หมดเลยนะ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางต่างๆเนี่ยนะคะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าอะไรพวกนี้แสดงผลระยะห่างเบรกฉุกเฉิน พวกนี้ถ้าไม่ชอบเนี่ยปิดได้เลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้เปิดเอาไว้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการก่อนเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะคะ และที่สำคัญบอกเลยว่า รถ Ford เนี่ยเขาออกแบบมาไม่ใช่ว่าเกิดเหตุไปแล้วถึงจะมาป้องกันหรือ protect นะคะเขาป้องกันตั้งแต่ไม่ให้เกิดเลยดีกว่านะคะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุให้มันน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นพวกนี้นะคะมีผลนะคะ แล้วก็เป็นผลดีกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้งานไว้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดก็สามารถปิดได้นะคะ ได้ทั้งที่จอหน้าจอตรงกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็นตรง ที่ปุ่มพวงมาลัยเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปิดได้ง่ายๆเลยค่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของภายในของตัว Ranger V6 นะคะ ตัว 3.0 ลิตรค่ะนี่นะคะ คุ้มค่าสำหรับลูกค้านะคะ สายออฟโรดนะ คือตอนนี้รถรุ่นตัวสปอร์ต 4x4 มันขาดอยู่เนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถที่มีเครื่องยนต์ขนาดแรงๆนะ แรงบิดแรงม้าแบบสูงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของความเงียบนะคะ ความนิ่ง เรื่องของ ราคาตัดไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเรียกว่าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าเป็นกระบะของผู้ดี <laughs> นะคะ ความเงียบความนิ่งความแรงนะคะ แล้วก็แรงบิด engine แรงม้านะคะ ในส่วนของตัว flash torque ต่างๆ มาค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็เรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยต่างๆทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวก็หันมาดูตัวนี้เป็นตัวเลือกกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลากันไปพร้อมรถหล่อๆคันนี้เลยนะคะ โทษค่ะ Ford Ranger Wildtrak V6 3.0 ลิตร ราคา 1,529,000 บาทค่ะ กับ Ford by ปุ้ยช่ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ วันนี้ บ๊ายบาย ลาไปก่อน